สี่แถวแรกนะครับสี่แถวแรกนะครับของทางทหารสี่แถวแรกซึ่งมีอสนะครับยืนอยู่
สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมาร เพื่อให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ทุกเพศวัย ทั้งเด็กเล็ก เยาวชน คนวัยทำงาน คนพิการ รักษาพยาบาล การสาธารณสุข การศึกษา การแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ การลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพร สถิตเป็นมิ่งขวัญแห่ง
ผู้มาร่วมในกิจกรรมทุกท่าน ขอความอนุเคราะห์นะครับช่างภาพ การรวมน้ำใจ การรวมใจของเข้าของการเข้าแถว ของพี่น้องทุกครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อ ปกป้องไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
สวยๆนะคะลูกอย่าลืมลงประชาสัมพันธ์นะลูกนะ ประชาสัมพันธ์